ตามรอยหลวงปู่มั่นตอนฝึกออกธุดงค์ เรียบเรียงโดยพระอาจารย์วิริยัง พ.ศ. 2477 ข้าพเจ้าได้พบท่านอาจารย์กงมาจิระปุญโญเป็นครั้งแรกขณะนั้นข้าพเจ้าอายุได้13ปียังเข้า14ท่านกำลังขมักเขม้นสอนอุบาสกอุบาสิกายังไม่เห็นแก่การเหน็ดเหนื่อย การก่อสร้างวัดที่ชื่อว่าวัดสว่างอารมณ์ตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา อันเป็นวัดแรกที่ท่านได้จัดการก่อสร้างขึ้นก็เริ่มด้วยกุฏิศาลาที่เป็นอาคารชั่วคราวมุงด้วยจาก แต่นั่นเป็นสิ่งที่ท่านมิได้เอาใจใส่มากนัก ท่านได้แนะนำสั่งสอนธรรมแก่อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย นั่นเป็นประการสำคัญดังที่จะเห็นได้ว่าตลอดเวลาค่ำคืนจะมีพวกหนุ่มสาว เฒ่าแก่หลั่งไหลไปหาท่านโดยท่านจะสอนธรรมหรือไม่ก็ต่อมนต์คือคนในละแวกนั้นอ่านหนังสือไม่ออกท่านต้องต่อให้ทีละคำทีละคำจนกระทั่งจำได้ทั้งทำวัดเช้าและทำวัดค่ำอารัธนาศีลอารัธนาเทศคนในบ้านใหม่สำโรงในขณะนั้นเป็นบ้านป่าไกลความเจริญแต่เป็นแหล่งทำมาหากินดี เพราะมีป่าว่างมากหลายหมู่บ้านหลายแห่งพากันอพยพมาตั้งหลักแหล่งกันฉะนั้นคนในละแวกนี้จึงมาจากหลายๆกรุ๊ปทำให้เกิดความไม่ใคร่จะลงรอยกัน ตั้งเป็นพรรคเป็นพวกก่อความทะเลาะกันเนืองๆท่านอาจารย์กงมาท่านเห็นเหตุนี้แล้วท่านก็เริ่มโปรยปลายธรรมเข้าสู่จิตใจประชาชน และก็ได้ผลคือท่านได้หาอุบายให้คนทั้งหลายเหล่านั้นได้เข้าวัดท่านก็พยายามพร่ำสอนให้เข้ามารักษาอุโบสถบ้างฟังธรรมบ้างบำเพ็ญกุศลอื่นๆบ้างจนจิตใจอ่อนลง ข้าพเจ้าเองก็เป็นผู้หนึ่งที่ถูกความดึงดูดของท่านได้เข้ามาปฏิบัติธรรม ภายหลังปรากฏว่าชาวบ้านใหม่สำโรงอยู่ศีลธรรมมากขึ้น จนมีศูนย์กลางคือวัดได้ร่วมสังสรรค์จนเกิดความสามัคคีธรรมขึ้น กลับกลายเป็นบ้านที่มีความสุขอยู่ด้วยความพร้อมเพรียงงานชิ้นนี้ของอาจารย์กงมา เป็นงานชิ้นโบแดงชิ้นแรกของชีวิตท่านจนกระทั่งประชาชนเห็นดีเห็นชอบ ได้ช่วยกันสร้างถาวรวัตถุจนเป็นวัดโดยสมบูรณ์ขึ้นในภายหลัง ท่านได้ใช้เวลาอยู่ที่นี่3 พรรษาในเวลา3 ปีนี้ท่านขยันสอนทั้งฝ่ายพระภิกษุสามเณร และประชาชนทางด้านพระภิกษุสามเณรนั้นท่านจะกวดขันเรื่องการปฏิบัติอย่างเข้มแข็ง โดยให้ฉันหนเดียวฉันนิบาตบิณฑบาตไม่ให้ขาดทำวัดเช้าเย็นบำเพ็ญกรรมฐานภาวนา ทั้งนั่งสมาธิและเดินจงกรมภายในบริเวณวัดท่านจะจัดสถานที่วิเวกไว้เป็นแห่งๆคือมีทางจงกรมภายใต้ร่มไม้เป็นทางยาวพอสมควรประมาณ10 วา หัวทางจงกรมจะมีแท่นสำหรับนั่งสมาธิมีอยู่ทั่วไปตามรอบๆวัดสถานที่ที่ท่านจัดขึ้นให้โอกาสทุกคนได้เลือกเอาเพื่อไว้เป็นที่บำเพ็ญกรรมฐาน ปรากฏว่าผลที่ได้รับคือความสงบทางใจอย่างยิ่งแก่ผู้มาพึ่งพาอาศัยท่าน แม้แต่ข้าพเจ้าก็ได้รับผลมาจากครั้งกระนั้นเองเป็นขั้นต้น ขณะถึงการออกพรรษาหน้าแล้งท่านจะพาศิษย์ที่สมัครใจออกเที่ยวธุดงค์ตามป่าเขาลำเนาไพร เพื่อแสวงหาที่สงบวิเวกพ.ศ. 2478 ท่านประกาศว่าถ้าใครไม่กลัวตายไปธุดงค์กับเรา ข้าพเจ้าขอสมัครไปกับท่านทันทีพร้อมกันนั้นท่านก็เล่าถึง เหตุการณ์การบำเพ็ญความเพียรของพระอริยสาวกแต่ปางก่อนว่า มีพระเถระที่เป็นเพื่อนสหธรรมิกสี่รูปด้วยกันปรารถนาความเพียรอย่างยิ่งเป็นที่ตั้ง แม้จะพยายามสักเพียงใดก็ไม่พอใจคิดว่าพวกเราทั้งสี่ยังมีความประมาทอยู่ จึงชักชวนกันธุดงค์ไปในกลางดงใหญ่มีทั้งเหวน้ำถ้ำภูเขา ทั้งสี่องค์ได้ไปพบภูเขาสูงชันอยู่แห่งหนึ่งจึงเดินเข้าไปใกล้ มองดูข้างบนเห็นถ้ำอยู่หน้าผา จึงให้ตัดไม้ทำเป็นบันไดต่อขึ้นไปจนถึงถ้ำนั้น แล้วทั้งสี่องค์นั้นก็พร้อมกันขึ้นไปบนถ้ำเมื่อพร้อมกันอยู่ที่ถ้ำนั้นเรียบร้อยแล้วก็พร้อมใจกันอธิษฐานว่า เรามาทำความเพียรอันอุกฤษไม่ต้องคำนึงถึงชีวิตแม้จะตายก็ช่างมัน ถ้าบันไดยังพาดอยู่ปากถ้ำนี้เราก็ยังถือว่าห่วงชีวิตอยู่ เราไม่ต้องห่วงชีวิตแล้วถ้าไม่บรรลุธรรมก็ให้ตายไปเสียเถิดจึงพร้อมใจกันผลักบันไดทิ้ง เป็นอันว่าทั้งสี่รูปก็ไปไหนไม่ได้แล้วจึงปรารภความเพียรอย่างหนักเมื่อท่านทั้งสี่ปรารภความเพียรอยู่นั้น7 วันล่วงไป องค์ที่หนึ่งก็ได้บรรลุอรหันต์แล้วก็เหาะไปบิณฑบาต เพื่อมาเลี้ยงสามองค์ที่ยังอยู่สามองค์ไม่ประสงค์เพราะยอมตายแล้วล่วงไปอีก7 วันองค์ที่สองได้บรรลุพระอนาคาเหาะไปบิณฑบาตมาเลี้ยง แม้สององค์ไม่ปรารถนาที่จะฉันห้ามเสียแล้ว สององค์แม้จะพยายามสักเท่าใดก็ไม่อาจบรรลุได้ได้อดอาหารจนมรณภาพไปทั้งสององค์ ทั้งสององค์นี้ได้มาเกิดในสมัยพระพุทธเจ้าของเรา องค์หนึ่งได้นามว่าพาหิยะได้บรรลุพระอรหันต์เมื่อฟังธรรมของพระพุทธองค์ขณะที่บิณฑบาตอีกองค์หนึ่งชื่อกุมารกัสสปะไปทำความเพียรอยู่ในป่าผู้เดียวได้ฟังธรรมกามาทินวกถาได้บรรลุพระอรหันต์เช่นเดียวกัน ขณะนั้นมีพระหนึ่งรูปชื่อพระสังสามเณรสองรูปสามเณรเที่ยงสามเณรวิริยังรวม5 รูปด้วยกันออกเดินธุดงค์เข้าดงพญาเย็นพบสถานที่ใดเป็นที่สงบท่านก็จะทำความเพียรอยู่หลายวัน ในครั้งนั้นไม่มีบ้านคนเลยที่ผ่านไปถึง5 วันไม่ได้ฉันอาหารกันเลย ได้ฉันแต่น้ำเท่านั้นพวกเราอดอาหารกันทุกๆองค์แต่พวกเราก็เดินกันไหวท่านอาจารย์กงมาท่านให้กำลังใจแก่พวกเราว่าเรารักความเพียร เรารักธรรมมากกว่าชีวิตแต่ข้าพเจ้าสิอายุ14 ปีเท่านั้นรู้สึกว่ามันหิวกระหายเบาไปหมดทั้งตัว ข้าพเจ้าต้องพยายามทำจิตให้แน่วแน่ไว้ตลอดเวลาการพูดคุยไม่ต้องพูดกับใคร ก้มหน้าก้มตากำหนดจิตไม่ออกนอกได้เพราะจิตออกไปเวลาใดขณะใดจะเกิดทุกขเวทนาขณะนั้น ขณะที่พวกเราหยุดพักนอนท่านก็ใช้ไปกลางกลดให้ไกลกันให้มาก ข้าพเจ้าก็ต้องออกห่างท่านไปอยู่ไกลเอาแต่เพียงกูกันได้ยินน้อยๆคืออยู่กันคนละลูกภูเขา การทำเช่นนี้เป็นการยั่งถึงความจริงของลูกศิษย์ท่านว่าจะเอาจริงกันแค่ไหน ข้าพเจ้าแม้จะกลัวแสนกลัวที่จะกลัวก็จำต้องออกไปอยู่ให้ไกลที่สุดแต่พอตกกลางคืนเข้าแล้วไม่ทราบว่าความกลัวมันประดังกันเข้ามาอย่างไรกันนักก็ไม่ทราบ รู้สึกว่ามันเสียวไปทั้งตัวเลย แต่ข้าพเจ้าได้ให้คำมั่นกับท่านอาจารย์ของข้าพเจ้าไว้แล้วว่าไม่กลัวตาย แต่ในใจคิดว่าอยากเป็นนอนใกล้ๆท่านที่สุดแต่ไม่กล้า จำเป็นที่จะต้องอยู่ห่างไกลเสียงเสือคำรามเสียงช้างมันร้อง รู้สึกว่ามันจะมากินข้าพเจ้าไปเสียแล้วแต่ก็เป็นเหตุให้เกิดมรณานุสติอยู่ตลอดเวลาได้ทำให้เกิดผลทางใจขึ้นอย่างยิ่ง ธรรมดาว่าใจของคนเรานี้ต้องอาศัยฝึกหัดทำไปเหมือนคนฝึกหัดไปกับกิเลส เช่นฝึกแสดงภาพยนตร์ดนตรีต่างๆก็เป็นได้ถ้านึกในทางธรรมก็เป็นได้แต่ทุกๆอย่างก็ต้องอาศัยกรรมวิธีแต่ละอย่าง การแสวงหาธรรมก็เช่นเดียวกันก็ต้องมีกรรมวิธีที่จะนำมาใช้ให้ได้ผลเช่นเดียวกันกับข้าพเจ้า ที่กำลังถูกกรรมวิธีของท่านอาจารย์ข้าพเจ้าทรมานอยู่ในขณะนี้นั่นเอง เมื่อพ้นจากดงพญาเย็นแต่อยู่ตอนหางดงนั่นเป็นแหล่งที่พวกมหาโจรทั้งหลายพากันมาซ่องสุมกันอยู่เป็นจำนวนมาก ท่านอาจารย์กงมาก็พาพวกเราพักอยู่กับพวกโจรเหล่านั้นเมื่อเราพักกันเรียบร้อยแล้วพวกโจรประมาณ20คน ได้เข้ามาล้อมพวกเราในมือมีทั้งดาบและปืนน่าสะพรึงกลัว ท่านอาจารย์กงมาเคยเล่าให้ฟังว่าพวกโจรดงพญาเย็นนี้ร้ายกาจนักมันจับพระธุดงค์ฆ่าเสียมากต่อมากแล้ว คราวหนึ่งมีพระธุดงค์จำนวน9รูปธุดงค์มาเจอพวกโจรเขาใหญ่ดงพญาเย็นนี้ มันจับเอาไว้หมดค้นดูย่ามว่าจะมีเงินไหมพระธุดงค์ทั้ง9รูปไม่มีเงินแม้แต่สตางค์แดงเดียวพวกโจรก็โกรธจึงจับเอาพระชนกันชนค่อยๆก็ไม่ยอมชนจนหัวได้เลือดแต่มีอีกรูปหนึ่งไม่มีคู่เลยชนคันนา โจรชอบใจหัวเราะกัน พระรูปไม่มีคู่เดือดดาลในใจ จึงค่อยๆคลานไปจนถึงปืนที่โจรวางไว้คว้าปืนยิงโจรตายไปพวกโจรก็หนีเตลิด ข้าพเจ้านึกถึงที่ท่านเล่ามาให้ข้าพเจ้าฟังก็ให้เสียวว่าเราจะโดนอีท่าไหนหนอจากนั้นท่านอาจารย์กงมาท่านก็เริ่มอธิบายธรรมต่างๆให้พวกโจรมันฟัง แต่มันก็หาได้เคารพอาจารย์แต่อย่างใดไม่พวกมันนั่งยองๆเอาปลายดาบปักลงที่ดินวางท่าทางน่ากลัวข้าพเจ้าก็นั่งรับใช้ท่านอาจารย์ข้างๆนั่นเอง ท่านอาจารย์ก็ไม่ยอมลดธรรมเทศนาอธิบายเรื่อยไปข้าพเจ้าจำได้ตอนหนึ่งว่า พวกเธอเอ๋ยแม้พวกเธอจะมาหาทรัพย์ตลอดถึงการผิดศีลของพวกเธอนั้นก็เพื่อเลี้ยงชีวิตนี้เท่านั้นแต่ชีวิตนี้ก็ไม่ใช่ของพวกเธอมันจะสิ้นกันไม่รู้วันไหนเป็นเช่นนี้ทุกคน พวกเธอฆ่าเขาถึงจะฆ่าไม่ฆ่าเขาก็ตายเธอก็เหมือนกันมีความดีเท่านั้นที่ใครๆฆ่าไม่ตายอย่างเรานี้ จะตายเมื่อไรก็ไม่อนาทรร้อนใจเพราะความดีเราทำมามากแล้ว ข้าพเจ้าแทบจะไม่เชื่อในสายตาของข้าพเจ้าทีเดียว ในขณะนั้นพวกโจรทั้งหมดพากันวางมีดวางปืนหมดน้อมตัวลงกราบอาจารย์ของข้าพเจ้าอย่างอ่อนน้อม ข้าพเจ้าโล่งใจไปถนัดและพอใจที่พวกโจรมันยอมแล้วหัวหน้าโจรชื่อนายองค์ เป็นคนล่ำสันมากกราเข้ามาหาอาจารย์ขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์อีกครั้งเหมือนกันที่ข้าพเจ้าไม่ยอมเชื่อสายตาของข้าพเจ้าว่าทำไมโจรจะยอมเป็นลูกศิษย์อาจารย์ของข้าพเจ้าทำไม ช่างง่ายดายอะไรอย่างนี้ และก็เป็นจริงเช่นนั้นท่านอาจารย์คงมาท่านก็บัญชาให้พระที่ไปกับท่านโกนผมเสีย บวชเป็นตาผ้าขาวติดตามท่านไปเดี๋ยวนี้หัวหน้าโจรได้กลายเป็นผู้ทรงศีลไปเสียแล้ว มันจะเป็นไปได้หรือท่านทั้งหลายเพียงชั่วโมงเดียวเท่านั้นโจรทั้งคณะมายอมแพ้อาจารย์ของข้าพเจ้ามันเป็นไปแล้วแหละท่านทั้งหลาย ต่อมาเมื่อมหาโจรองค์มาเป็นตาผ้าขาวองค์แล้วก็สนิทสนมกันกับข้าพเจ้าอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าแม้ขณะนั้นอายุเพียง15 ปีเป็นสามเณรถึงจะยังไม่เจนต่อโลกมากนักแต่สามัญสำนึกของข้าพเจ้าได้บอกตัวเองว่าน่าอัศจรรย์ น่าอัศจรรย์ที่อาจารย์ได้สอนคนที่จะต้องฆ่าคนอีกมากมาย ให้หยุดจากการกระทำบาปเช่นนี้ข้าพเจ้าในสามัญสำนึกก็ต้องยอมรับแล้วว่าอาจารย์ของข้าพเจ้านี้เก่งมากข้าพเจ้านึกชมอยู่ในใจแม้กระทั่งบัดนี้ข้าพเจ้าก็ยังไม่ยอมลืมต่อเหตุการณ์ในวันนั้นได้เลย นี่ถ้าหากว่าอาจารย์ของข้าพเจ้าเกิดทรมานโจรไม่สำเร็จ พระเราก็จะถูกพวกมันบังคับให้เอาหัวชนกันเมื่อไป5 องค์ข้าพเจ้าสิจะถูกมันบังคับให้ชนหัวคันนา ข้าพเจ้าจะกล้าหรือที่จะยิงมันไม่กล้าแต่อย่าคิดดีกว่าเพราะท่านอาจารย์ของข้าพเจ้าได้ทรมานมหาโจรสำเร็จแล้ว และข้าพเจ้าจะเล่าประวัติของนายโจรองค์นี้ต่อไป ตอนธุดงค์อยู่ในถ้ำเขาภูคานครสวรรค์เหตุการณ์ระหว่างพ.ศ. 2478 พระอาจารย์คงมาจิระปุญโญได้ปราบมหาโจรองค์ จนยอมทุกสิ่งทุกอย่างโดยอาศัยวาทศิลป์แห่งพระสัทธรรมและความจริงแห่งการปฏิบัติในพระธรรมวินัย ที่เคร่งครัดของท่านตลอดถึงอาจารมัญญาที่น่าเลื่อมใสทำให้มหาโจรองค์ได้ยอมเข้ามาถือบวชแต่พระอาจารย์ก็ให้บวชเป็นเพียงตาผ้าขาว นุ่งขาวห่มขาวสมาทานศีลแปดเพราะมหาโจรผู้นี้ได้ฆ่าคนมามากภายหลังจากที่ท่านอาจารย์ได้พาข้าพเจ้าเที่ยวธุดงค์หาวิเวกไปตามป่าตามเขาตามถ้ำจนถึงจังหวัดนครสวรรค์ไปที่สถานีรถไฟหัวหวายเดินเข้าไปจนถึงถ้ำแห่งหนึ่งชื่อว่าถ้ำภูคา ถ้ำนี้อยู่ที่ภูเขาไม่ใหญ่นักแต่ถ้ำใหญ่มากกว้างขวางและเป็นถ้ำขึ้นไม่ใช่ถ้ำลง มีปล่องหลายปล่องทำให้ภายในถ้ำสว่างไม่มืดและมีซอกเป็นที่น่าอยู่มากแห่งพระอาจารย์พาข้าพเจ้าอยู่ณที่ถ้ำแห่งนี้เป็นเวลาหลายเดือน เพราะเป็นที่วิเวกดีท่านได้พาชาวบ้านใกล้ๆนั้นขุดดินทำทางเดินจงกรมในถ้ำหลายทาง แต่ขณะที่ขุดดินทำทางเดินจงกรมได้พบเบ้าหลอมทองเก่าแก่ต้มหูต่างหูเป็นทองคำและกะโหลกศีรษะอะไรต่างๆมากมายเป็นของโบราณข้าพเจ้าก็ได้ท่องปาฏิโมกข์ได้ในขณะที่อยู่ในถ้ำนั้นเองเพียง15 วันเท่านั้นก็ท่องจบณที่ถ้ำแห่งนี้ท่านอาจารย์ได้แนะนำพร่ำสอนเรื่องการปฏิบัติจิตใจให้แก่ข้าพเจ้าอย่างเต็มที่ข้าพเจ้าก็ปรารภความเพียรอย่างเต็มกำลัง ได้ผลเป็นที่พอใจตั้งใจว่าจะจำพรรษาอยู่ที่นี้แต่พอจวนจะเข้าพรรษาท่านอาจารย์สิงห์คันตยาคโม ได้โทรเลขไปเรียกให้ท่านอาจารย์กมมากลับพวกเราจึงได้กลับนครราชสีมา และได้มาอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์บ้านใหม่สำโรง มหาโจรองค์ซึ่งบัดนี้ได้กลายเป็นตาผ้าขาวองค์ไปแล้วนั้นก็ได้ติดตามอาจารย์มาจำพรรษาร่วมอยู่ที่วัดนี้ เธอตั้งใจจะปฏิบัติกรรมฐานอย่างเต็มความสามารถและก็เป็นผลทำให้จิตใจของเธอได้รับความสงบและเยือกเย็นเป็นอย่างยิ่ง การทำความเพียรของเธอนั้นทำอย่างยิ่งบางครั้งนั่งสมาธิตลอดคืนยันรุ่ง บางครั้งเมื่อสมาธิได้ผลเธอจะอดอาหาร2 วัน 3 วันเป็นการทรมานตนข้าพเจ้าได้ถามเธอว่าตอนเป็นโจรได้ฆ่าคนไปแล้วกี่คน เธอบอกว่า9 คนนับเป็นบาปกรรมอย่างยิ่งแต่อาศัยธรรมของพระอาจารย์กงมาที่ได้พร่ำสอนอยู่เนืองนิด ทำให้เธอได้รับผลจากคำสอนเป็นอย่างยิ่งข้าพเจ้าถามเธอเรื่องการปล้นฆ่าทีไรเป็นได้เรื่องทุกทีเธอบอกว่าเมื่อได้เล่าเรื่องความหลังในเวลาบำเพ็ญสมาธิจะเลยเห็นในนิมิตว่า มีตำรวจนับไม่ถ้วนมารุมล้อมจะฆ่าเอาเสียให้ได้มันเป็นนิมิตที่คอยมาหลอกหลอนตัวเองอยู่เสมอ เธอได้เล่าต่อไปว่ามีคราวหนึ่งเขาจับผมได้เขาประชาทัณฑ์จนผมสลบไป พวกเขานึกว่าผมตายแล้วจึงหามผมไปโยนทิ้งในป่าแห่งหนึ่ง พอกลางดึกน้ำค้างตกตุกตัวผมได้รู้สึกตัวและได้ฟื้นขึ้น พวกชาวบ้านรู้ว่าผมฟื้นไม่ตายพวกเขายิ่งกลัวกันใหญ่อกสั่นขวัญแขวน ผมเองมารู้สึกตัวตอนฟื้นชีพว่าคนเราเกิดแล้วต้องตายแน่เรามาประพฤติตัวเป็นมหาโจรอยู่เช่นนี้ ก็คงจะได้รับบาปกรรมอันใหญ่หลวงต่อไปเป็นแน่แต่แม้จะได้คิดเช่นนี้ก็ตาม สัญชาตญาณของความเป็นโจรของผมก็ไม่สิ้นไป ต้องคุมสมัครพรรคพวกเข้าปล้นสะดมเขาเหมือนเดิมแต่คราวนี้ผมได้ตั้งใจไว้ว่าจะไม่ฆ่าใครอีกต่อไป เหมือนกับบุญปางหลังมาช่วยผมอีกไม่ช้าไม่นานก็พอดีมาพบท่านอาจารย์คงมาจิระปุญโญ พร้อมกับเมื่อมองเห็นท่านครั้งแรกก็อัศจรรย์ใจแล้วครับให้เกิดความเลื่อมใสในองค์ท่านตั้งแต่ยังไม่ได้ฟังธรรมจากท่าน อาจจะถึงคราวหมดบาปกรรมแล้วพอได้ฟังธรรมจากท่านเท่านั้นก็เกิดความสลดลงอย่างไม่น่าเชื่อ จิตของผมเหมือนกับถูกชโลมด้วยน้ำอมฤตกลายเป็นจิตที่ให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่าง ละตัวออกจากพวกมหาโจรทั้งหลาย ผมเองก็พยายามเกลี้ยกล่อมลูกน้องให้ตามผมมาบวช แต่มันไม่ตามมาผมก็เลยปล่อยแต่ในที่สุดลูกน้องของผมทั้งหมดมันก็เลิกเป็นโจร เข้ามาอยู่ในบ้านทำมาหากินตามปกติ ผมเองจึงบวชเป็นตาผ้าขาวผมรู้ตัวผมดีว่าทำบาปกรรมไว้มากผมจึงขอสละชีวิตเพื่อการทำสมาธิอย่างยิ่งยวด ตาผ้าขาวองค์ได้อยู่ปฏิบัติกับท่านอาจารย์กงมาเป็นเวลาหลายปีเป็นผู้เคร่งครัดอยู่ในพระธรรมวินัยเป็นอย่างยิ่งจนวาระสุดท้ายของชีวิตในวันหนึ่งตาผ้าขาวองค์นั่งสมาธิอยู่ภายในกลดเป็นเวลา2 วันไม่ออกมา ตามธรรมดาจะออกมารับประทานอาหารพร้อมพระในวันนั้นไม่ออกพระภิกษุสามเณรก็สงสัย แต่บางครั้งตาพระขาวองค์อดอาหารถึง5 วัน 7 วันก็มี จึงทำให้ไม่มีใครสนใจเท่าใดนักแม้ว่าจะไม่ออกจากกลดตั้งหลายวัน วันนั้นพวกเรานึกสงสัยมากกว่าทุกวันจึงพากันเข้าไปเพื่อจะเปิดดูว่าตาพระขาวองค์ทำอะไรอยู่ข้างใน แต่โดยส่วนมากท่านอาจารย์ท่านห้ามเพราะเป็นเวลาที่เขานั่งสมาธิอยู่เราไปทำให้เสียสมาธิของคนอื่น จึงทำให้เกิดความลังเลที่จะเปิดกลดของตาพระขาวองค์ ครั้นเมื่อเห็นว่าไม่มีการเคลื่อนไหวเป็นเวลานานผิดปกติพวกเราจึงตัดสินใจเปิดกลด เมื่อเปิดกลดแล้วทุกๆคนที่เห็นก็ต้องตกตะลึงเพราะตาพระขาวองค์ไม่มีลมหายใจเสียแล้ว แต่ว่ายังคงนั่งสมาธิอยู่ตามปกติไม่ล้มพวกเราจับตัวดูเย็นหมดแข็งทื่อเป็นท่อนไม้ แต่ว่าคราวนั้นอยู่กันในป่าเป็นวัดป่าเรื่องก็ไม่เป็นข่าวโกลาหล ซึ่งถ้าเป็นอย่างปัจจุบันนี้เข้าใจว่าจะเป็นข่าวอึกทึกครึกโครมอย่างมหาศาลทีเดียว น่ากลัวว่าพวกที่นับถือเรื่องโชคลางจะพากันแตกตื่นไปหากันใหญ่แต่ว่าขณะนั้นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในที่สุดท่านอาจารย์ก็ได้พาญาติโยมพระภิกษุสามเณรทำฌาปนกิจศพตามมีตามได้จนกระทั่งเหลืออยู่แต่เถ้าถ่านเท่านั้น